สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะอยู่ที่คาเฟ่แห่งหนึ่งแถวประชาชื่นนะครับก็เดินผ่านมาแล้วแวะเลยนะฮะร้านนี้ก็เป็นร้านเล็กๆนะแต่สวยต้นไม้เยอะดีนะครับคราวนี้มาดูที่โพสต์ของทางสถาบัน Yellow นะครับผมไปโพสต์ในเรื่องของบทสัมภาษณ์งานสำหรับผู้บริหารที่เขาจะสัมภาษณ์นักบัญชีเข้าทำงานเนี่ยมีคำถามอะไรบ้างนะที่นักบัญชีจะต้องเตรียมตัวไปตอบสัมภาษณ์ให้ได้อะไรเงี้ยนะฮะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากเลยมีท่านหนึ่งนะฮะเข้ามาให้คำถามเพิ่มเติมด้วยว่าคือเราไปนั่งวินมอเตอร์ไซค์แล้ววินถามว่าคุณกำลังจะไปสมัครงานบัญชีเขาถามว่าบัญชีคืออะไรคุณซึ่งเป็นนักบัญชีที่กำลังจะไปสมัครงานบัญชีคุณจะตอบวินมอเตอร์ไซค์ว่าอย่างไรคำถามนี้น่าจะเป็นคำถามที่ก็อาจจะมีโอกาสที่จะถูกถามได้จากผู้บริหารนะครับผมจะแยกออกเป็นสองกลุ่มคนที่ถามคุณแล้วกันถ้าผู้บริหารหรือผู้จัดการบัญชีเขามาถามคุณว่าบัญชีคืออะไรคุณจะต้องตอบยังไงหรือวินมอเตอร์ไซค์ถามว่าบัญชีคืออะไรคุณจะต้องตอบยังไง เอากรณีผู้บริหารหรือนักบัญชีถามคุณก่อนเวลาคุณไปสัมภาษณ์งานถ้าเขาถามว่าบัญชีคุณคืออะไรเนี่ยคุณอาจจะต้องตอบว่าบัญชีก็คือการจดบันทึกนะก็เหมือนกับที่คุณลงในสมุดรายวันเนี่ยจดบันทึกเสร็จแล้วก็แบ่งแยกในบัญชีแยกประเภทแล้วก็ออกมาเป็นงบทดลองได้งบทดลองเสร็จแล้วก็เอางบทดลองนั้นมาออกงบการเงินเป็นงบฐานะการเงินงบกำไรขาดทุนงบแสดงการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นงบกระแสเงินสดแล้วก็หมายเหตุประกอบงบการเงินที่นักบัญชีจะต้องทำขึ้นมาแล้วก็มีผู้ทำบัญชีเป็นผู้เซ็นการจัดทำบัญชีนะฮะแล้วก็มีผู้สอบบัญชีเป็นผู้ตรวจสอบนี่คือลักษณะของนักบัญชีนะครับที่คุณจะต้องทำบัญชีให้ได้นะครับโดยเอาบิลรายรับรายจ่ายเนี่ยแหละมาคีย์เข้าไปในสมุดรายวันแล้วก็ผ่านไปยังบัญชีแยกประเภทออกงบทดลองออกงบการเงินนะครับนี่คือการตอบของผู้บริหารหรือนักบัญชีนะครับต่อไปนะฮะเมื่อวินถามคุณจะต้องตอบวินว่าอย่างไรกรณีที่คุณเป็นนักบัญชีนะครับผมก็จะบอกอย่างนี้ครับว่าในการที่คุณเป็นนักบัญชีเนี่ยคุณจะต้องเข้าไปเป็นลูกจ้างอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่งหรือกิจการแห่งหนึ่งนะครับกิจการแห่งนั้นเนี่ยก็จะต้องมีทั้งบิลค่าใช้จ่ายเวลาที่เขาไปซื้อสินค้ามาขายเวลาที่เขาจ่ายค่าน้ำค่าไฟเวลาที่เขาจ่ายค่าแรงงานพนักงานบิลดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยนักบัญชีจะต้องรวบรวมเอามาบันทึกบัญชีเป็นค่าใช้จ่ายนะครับและเมื่อเขาดำเนินธุรกิจมาเขาต้องมีรายได้รายได้อาจจะเกิดจากการขายสินค้าหรือให้บริการเนี่ยกรณีที่เขามีรายได้นักบัญชีก็เอาบิลมามาคีย์เป็นรายได้ อยู่ในโปรแกรมบัญชีนะในยุคใหม่เนี่ยอยู่ในโปรแกรมบัญชีแล้วแล้วคุณก็เอารายได้กับค่าใช้จ่ายมาหักกบลบกันถ้ารายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายก็เรียกว่ากำไรแปลว่าดำเนินการมาแล้วนะฮะมีผลกำไรเกิดขึ้นถือว่าดีเยี่ยมนะฮะแต่ถ้าเกิดดำเนินงานมาแล้วมีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายเรียกว่าขาดทุนแปลว่าไม่ดีแล้วถือว่าดำเนินงานมาแล้วมีปัญหาอาจจะเกิดจากการตั้งราคาขายผิดก็เลยทำให้ขายแล้วขาดทุนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเราก็ต้องไปแนะนำเขานะครับนอกจากนี้นะฮะเมื่อรู้แล้วว่าเกิดกำไรหรือขาดทุนเนี่ยจุดหนึ่งก็คือเรื่องของความมั่นคงของธุรกิจครับคุณอาจจะแนะนำเขาได้ว่าถ้าเกิดดำเนินงานมาแล้วเกิดกำไรอย่างต่อเนื่องเลยแปลว่าธุรกิจของเขาเนี่ยมีความมั่นคง มีความมั่นคงก็แปลว่าอาจจะต้องเตรียมตัวที่จะไปขยายกิจการเพื่อเปิดสาขาใหม่หรือเปิดกิจการใหม่หรือเปิดแฟรนไชส์หรือทำอะไรก็ได้เพราะว่าคุณทำธุรกิจมาแล้วเกิดกำไรไงคุณก็อาจจะต้องเตรียมเงินหรือเก็บทุนรอนของคุณเนี่ยเพื่อไปขยายกิจการต่อไปเพื่อให้กิจการได้เติบโตเติบโตต่อไปแต่ถ้าเกิดคุณดำเนินงานมาแล้วเกิดผลขาดทุนเนี่ยอาจจะต้องมองแล้วว่าจะไปกู้ยืมเงินมายังไงบ้างเพื่อให้เอาเงินนั้นมาใช้ในการหมุนเวียนในกิจการจ่ายค่าวัตถุดิบจ่ายให้ซัพพลายเออร์จ่ายค่าแรงจ่ายเงินเดือนให้พนักงานให้มีเงินเพียงพอสำหรับการจ่ายเงินเดือนนะครับเพราะว่าดำเนินงานมาขาดทุนไงก็ต้องไปหาเรื่องกู้มาแล้วอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผู้ประกอบการอยากจะรู้จากนักบัญชีเหมือนกันดังนั้นนักบัญชีเนี่ยก็เลยเป็นผู้ที่มีการให้ข้อมูลกับผู้ประกอบการทั้งรายรับรายจ่ายการกู้ยืมเงินการขยายงานต่างๆด้วยนะครับไม่ใช่แค่เพียงคีย์บิลอย่างเดียวนะครับอันนี้คือหน้าที่ของนักบัญชีถ้าไม่มีนักบัญชีเข้ามาทำตรงนี้ถามว่าผู้ประกอบการจะรู้ได้ไงครับว่าตัวเองควรจะต้องดำเนินธุรกิจต่อไปยังไงบ้างจะขยายหรือจะไปกู้เงินก็ไม่รู้ถูกไหมฮะไม่มีข้อมูลหลักฐานใดๆเลยมาจดบันทึกให้เขาเข้าใจได้ดังนั้นนักบัญชีเนี่ยเรียนมาแล้วก็จะมีหน้าที่ตรงนี้ทั้งคีย์บิลและก็แนะนำต่างๆแล้วก็แนะนำในเรื่องของการขยายกิจการหรือการกู้ยืมเงินให้กับผู้ประกอบการฟังเพื่อให้ผู้ประกอบการใช้ในการตัดสินใจในการดำเนินธุรกิจต่อไปได้อย่างราบรื่นครับ หรือถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณมีเวลาคุยกับวินมอเตอร์ไซค์แค่เพียงเล็กน้อยนะครับคุณอาจจะตอบสั้นๆว่านักบัญชีก็คือที่ปรึกษาทางด้านบัญชีการเงินให้กับผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจอันนี้สั้นมากฮะไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะครับ